โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะ นี่เป็นอัปเดตที่ 2 ของ King Legacy นะครับนะ โอ้โหแบบเข้ามาปุ๊บแบบว้าวเลยอะแบบโคตรสวย โอ้โหมีระบบปิด PVP ด้วยนะเออดีนะสำหรับสายฟาร์มปิด PVP ไว้ ดูเหมือนเกาะจะใหญ่ขึ้นด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมเพิ่งเข้าเกมมาตะกี้เลย ดู NPC โอ้โหแอนิเมชันการตีนี่แบบ อ๋อ ไม่เท่ยิบายเลย โอ้โห เสียงหลงเลยกู นี่โอ้โห ที่รับ quest บอสเกาะหิมะ น่าจะใช่บอสแหละ นี่ ดูใกล้ๆ โอ้โห ท่ายืนโคตรเฟี้ยวฟ้าวเลยครับพี่ เปิดก่อนครับผม โอ้โห ทำไมมันตีแรงงี้วะ มาดิ มาดิ เออเวลผมเยอะกว่า มาดิ ฟันไหมครับ ไม่ถูกอีก ไม่ได้เล่นนาน เรียบร้อย โอ้โห อะไรมันจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วขนาดนั้น King Legacy ครับผม นี่แคว้นวาโนะ เปลี่ยนไปด้วยนะ โอ้โห มีเจ๊อหมวย เหมือนบอสตัวนี้น่าจะอยู่หน้าปราสาทโอเด้งแบบแต่ก่อนหรือเปล่า จิ้งจอกแดงด้วย เออ ตัวเดิม ไม่เปลี่ยนไว้แต่แบบ ดาบมีออร่าด้วย นี่ quest อะไรวะ อ๋อ น่าจะเป็น quest ตัวเสื้อแดงตะกี้ เฮ้ย ปราสาทโอเด้งข้างบน เยี่ย โอ้โห สวยจัด อะไรอะ จะอัปเดตใน 16 15 วิ เฮ้ย นี่ยังไม่อัปเดตอีกเหรอ โอ้โห ผมเข้ามาเร็วเกิน เดี๋ยวรอก่อน โอ้โห แป๊บเดียวมีคนเล่น 60,000 กว่าคน มีโปรไฟล์ใหม่ด้วยลุงหนวดขาว อัปเดตที่ 2 นะครับ เลเวลก็จะเพิ่มเป็น 3,300 แล้วก็มีผลไม้ปีศาจ 33 ผล เฮ้ย มีผลเข้ามาถุย มีผลใหม่เข้ามาเหรอวะ เยส แล้วก็ทุกๆ 1-2 ชั่วโมงนะครับ ผลไม้ปีศาจจะ spawn ทุกๆ 15 นาทีนะครับ ผลไม้ปีศาจจะถูกลบไปนะ อันดับแรกถ้าคุณจอยเข้าเกม คุณมีโอกาส 0.1% รับฮาคิราชันเหรอ อ๋อ อันนี้มันอัปเดตเก่า อันเก่าที่เขาเขียนไว้อันที่แล้วหรือเปล่า น่าจะใช่แหละ อันเดิมเลย ผมว่าผมจะไปสำรวจทุกที่เลยนะ เฮ้ย นั่นอะไรวะ มันอยู่บ้านเดียวเลย อย่างนี้เป็นที่สงสัยนะครับ อันนี้บ้านอะไรอ่ะ เฮ้ยจุดลงดัน ใช่จุดลงดัน จุดลงดันอยู่บนเขานี้นะถ้าใครอยากลงดัน โอเคไปจุดต่อไป เฮ้ยใครวะ อะไรอะกรงเล็บมังกรอ๋อ กรงเล็บมังกร ย่าย่าเยี่ยมปัญญาอ่อนแหละ ไปสำรวจเกาะ ทุกเกาะในโลกนี้ดีกว่าว่ามันจะเปลี่ยนไปเหมือนเกาะนี้หรือเปล่า อันนี้ที่ซื้อเรือ เอาผมจะไปด้านนู้นนะเกาะนู้นนี่เกาะอะไรอ่ะ โอ้โหดูด้านหลังโคตรสวยเลย โอ้โหบาโนะโคตรสวย น่าจะเป็นเกาะทะเลทรายนะตรงนี้ เปลี่ยนไปหรือเปล่า ยังเหมือนเดิมนะดูคร่าวๆแล้วอ่ะ ยังเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ถึงเกาะไคโดแล้วนะ เกาะกะโหลกนั่นแหละ ดูคร่าวๆแล้วก็น่าจะยังเหมือนเดิมนะครับ ดูแค่นี้พอ เพราะว่าผมเห็นเกาะใหม่นะ เขาไม่ได้เขียนไว้ในหน้าปกอัปเดตนะ แต่มันมีเกาะใหม่ อยู่ตรงนู้น ถึงแล้วนะครับเกาะใหม่ เฮ้ยนี่มันเกาะโฮนเค้กว่าวะเกาะขนมหวาน เกาะของบิ๊กมัม เย้ โอ้ท่ายืนพี่แกอย่างเฟี้ยวเลยอะ เดี๋ยวหาจุด set spawn ก่อน จุด set spawn อยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ไหนวะจุด set spawn นี่ ไม่มีหรือผมหาไม่เจอ นั่นแหละน่าจะผมหาไม่เจอนะอุ้ยมีปราสาท อีหยังน้อ เหมือนลานบอสเลยนะ ไม่เหมือนใน Blox Fruits เลย คล้ายๆกัน มีกระจกวิเศษด้วยเข้าเอ้ยเข้าไม่ได้ อุ้ยนี่มันลานบอสไอ้นั่นนะเปล่าคาตาคุริอ่ะ นี่ถ่ายรูปก่อนสวยมาก ถ่ายรูปตรงนี้อีก ทำปกคลิป สวยครับสวยแอคหน่อย เฮ้ยผมยังไม่ได้ไปดูตรงนี้นี่หว่านี่ เอ้ยมีบอสด้วย นี่น่าจะเป็นจุดรับ quest ของบอสนะ เลเวล 3,250 บินอ้อมเกาะครับผม สำรวจ สำรวจ ตะกี้ผมเห็นคนเข้าไปในนี้ด้วยนะครับ นะ เป็นจุด test spawn เฮ้ย ไม่ใช่ จุดตลาดมืด ดีเลยอย่างนี้ก็ ตะกี้มันบอกว่ามันมี 33 ผลใช่ไหม มาดูกันว่ามีผลอะไรเพิ่มเข้ามานะ เลื่อนดูกัน เฮ้ย เฮ้ย ผลนี้หรือเปล่า เมทิอุสกับซุด 6 ล้านเบลี 25 มณี ซื้อถาวร 3,000 Robux โคตรเยอะเลย อันนี้อะไรอะใส่กรอบข้างหลังอะ เอาไม่ได้ด้วย ตกแต่งเหรอ มีชั้นข้างบนด้วยครับ อันนี้ก็ตกแต่งอีกแล้วเลย แล้วจุด set spawn มันอยู่ไหนวะ ผมเดินหามาสักพักแล้วนะนี่ น่าจะมีบ้านหลังอื่นให้เข้านะ มาเดินดูรอบๆกัน เฮ้ย บ้านหลังนี้มีทางเข้าด้วย แวะหน่อย โอ้โห กว่าจะเจอนะครับ คนที่ set spawn อยู่ตรงนี้นะ บ้านหลังใหญ่ๆยาวๆเนี่ย quest เหรอ แม่ทัพสุดโหดอยู่ในมิติกระจกชื่อว่าดังมาสเตอร์ คุณยังพร้อม เอ้ย คุณยังไม่พร้อม น่าจะเป็นคาตาคุริแหละอยู่ในมิติกระจกนั้นนะครับ ตรงนี้อีกตัว อะไรวะ รายการความยากของระดับ rare epic legendary อะไรวะ โอเค โชคดี bye bye โอเค bye bye อะไรวะ โอกาส drop ของเหรอ เฮ้ย หรือจะเป็นโอกาส drop ของของบอสคาตาคุริตัวตะกี้วะ เฮ้ย น่าคิด มาที่ท่าเรือครับนะ ดูเหมือนว่าจะมีเรือสุดสวยด้วย นี่เอาราคาถูกๆไปก่อน นอน อันนี้แบบ basic basic เรือใบ เฮ้ย สวย สวยมาก สวยมากแม่ เรือต่อไปครับ เรือใหญ่เลย โอ้โห ว้าว ทำไมมันสวยอย่างงี้วะ เรือลง ยังไม่มี game pass ไม่ค่อยได้เล่นไงเลยไม่ได้เติมครับ เฮ้ย มี speed บอกด้วย หูย มีอะไรนะ เอฟเฟกต์น้ำตามตูด เรือแบบ สวยจัดเลย แต่น้ำมันเป็นอะไรมันกระพริบตลอดเวลานี่ เกมอัปเดตใหม่อะก็อย่างนี้แหละ โอ้โห กระพริบแป๊บๆเลย โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่ บ๊ายบายครับ